พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
ขณะนั้นพวกคนเลี้ยงแกะรีบไปยังเมืองเบธเลเฮมและพบพระนางมารีโยเซฟและพระกุมารซึ่งบรรทมอยู่ในรางหญ้า เมื่อพวกเขาเห็นก็เล่าเรื่องที่พวกเขาได้ยินมาเกี่ยวกับพระกุมาร ทุกคนที่ได้ยินต่างประหลาดใจในเรื่องที่คนเลี้ยงแกะเล่าให้ฟัง ส่วนพระนางมารีทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในพระทัย และยังทรงคำนึงถึงอยู่ คนเลี้ยงแกะกลับไปโดยถวายพระพรและสรรเสริญพระเจ้าในเรื่องต่างๆที่พวกเขาได้ยินและได้เห็นตามที่ทูตสวรรค์บอกไว้ เมื่อครบกำหนดแปดวันถึงเวลาที่พระกุมารจะต้องทรงเข้าสู่นัด เขาถวายพระนามพระองค์ว่าเยซู เป็นพระนามที่ทูตสวรรค์ให้ไว้ก่อนที่พระองค์จะทรงปฏิสนธิในครรภ์ของพระมารดา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รัก มิสซาเช้าในวันนี้ต้องบอกว่าพิเศษละ เพราะวัดของเราปกติถ้าไม่ใช่วันอาทิตย์เนี่ยไม่มีมิสซาเช้า งั้นวันนี้วันเสาร์มีมิสซาเช้าเนี่ย แสดงว่าต้องเป็นวันพิเศษมากๆในรอบปีมีไม่กี่วันที่ไม่ใช่วันอาทิตย์ที่วัดเรามีมิสซาเช้าอย่างน้อยวันที่ยี่สิบห้าอะไรพวกนี้นะที่หลังฉลองคืนยี่สิบสี่แล้ววันนี้ก็เป็นหนึ่งในวันสำคัญที่มีมิสซาเช้านั้นดูได้ง่ายๆมีพระสงฆ์สามองค์มาร่วมมิสซาเนี่ยอันนี้ต้องเป็นงานใหญ่แน่ๆนะ มิสซาเช้ามีมิสอิมมาเนี่ยต้องเป็นงานสำคัญ มีป้าหนูมาเนี่ยอันนี้ใช่เลยงั้นไม่ธรรมดาจะไม่มาแน่ๆวันนี้จะเป็นวันสำคัญของพวกเรา งั้นวันสำคัญเริ่มต้นปีใหม่เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเพื่อมีพระเป็นเจ้าคุ้มครอง วันนี้พิธีกรรมเลือกบทอ่านที่หนึ่งหนังสือกันดารวิถีได้ดีมากๆเหมือนกับเป็นการมาขอพรจากพระเป็นเจ้า ดูบทอ่านที่หนึ่ง จากหนังสือกันดารวิถีบอกว่าอะไร องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งโมเสส ให้บอกกับบรรดาบุตรของพระองค์ว่าดังต่อไปนี้ พ่อเองเหมือนกับวันนี้จะเป็นในนามเป็นตัวแทนของโมเสสในฐานะพระสงฆ์ จะมาพูดในสิ่งที่พระบิดาต้องการบอกกับลูกๆของพระองค์ในวันเริ่มต้นปีใหม่ดังต่อไปนี้ พระเจ้าตรัสว่า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านตลอดไปเถิด อันนี้คือคำอวยพรจากพระเป็นเจ้ามาถึงพวกเราในโอกาสวันเริ่มต้นปีใหม่ เมื่อถึงลำเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยเรามักจะนึกถึงตนเองและสิ่งหนึ่งที่พูดกันเสมอว่าอายุเรามากขึ้นอีกหนึ่งปี ถ้าเป็นเด็กๆก็จะบอกว่าอายุเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปี ถ้าเป็นผู้อาวุโสก็บอกว่าเราแก่ขึ้นอีกหนึ่งปี จะอายุเพิ่มขึ้นให้ดูคำไพเราะหรือแก่ขึ้นอีกหนึ่งปีนั่นก็คือเราแก่ขึ้นแน่ๆไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ คำไทยเนี่ยมีคำว่าแก่อยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าแก่กะโหลกกะลา อายุเพิ่มขึ้นแก่มากขึ้นแต่วุฒิภาวะหรือความเป็นมนุษย์ไม่ได้ดีขึ้นตามวัยที่แก่ขึ้นเลย ถ้าเด็กๆเราเรียกว่าแก่แดดแก่ลม คือแก่ตามวัยแต่ไม่มีคุณค่าอะไรที่พัฒนาขึ้น แก่ประเภทที่สองซึ่งจะน่าจะเป็นแก่แบบพวกเรา แก่คุณธรรมและศีลธรรม เป็นคนที่แก่ขึ้นตามกาลเวลาแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมศีลธรรมนั่นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเริ่มต้นหนึ่งมกราเราแก่ขึ้นแน่ๆอีกหนึ่งปี แต่เป็นแก่ขึ้นที่เรียกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยพระพรเต็มเปี่ยมไปด้วยความมีคุณธรรมและศีลธรรม วันนี้วันขึ้นปีใหม่ปีที่แล้วพ่อก็ถวายมิสซาปีใหม่เนี่ยพ่อจำได้ และพ่อเทศปีใหม่ปีแล้วพ่อก็จำได้พ่อเทศคำภาษาอังกฤษว่า New Year's Resolution ปณิธานวันเริ่มต้นปีใหม่ แล้วก็บอกว่าทุกปีทุกคนจะมีปณิธานวันเริ่มต้นปีใหม่กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนทำได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปณิธานปีใหม่เป็นเหมือนความคิดแล้วก็หายไปพร้อมกาลและเวลา ปณิธานปีใหม่ที่คนส่วนใหญ่ชอบถ้าเป็นผู้หญิง ก็ขอให้ปีหน้าเนี่ยฉันผอมลงสัก สามถึงห้า กิโล ถ้าเป็นผู้หญิงก็เช่นเดียวกันปีหน้าจะช้อปปิ้งน้อยลงเพื่อเก็บเงินไว้เยอะๆ หรือแม้แต่เรื่องอื่นๆถ้าเป็นผู้ชายที่อาจจะ ติดสิ่งเสพติดปีหน้าฉันจะเลิกบุหรี่จะไปปาร์ตี้น้อยลงเพื่อเก็บเงินเลี้ยงดูครอบครัว และสิ่งเหล่านี้เมื่อครบปี ก็ไม่มีใครทำได้มีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถทำได้งั้น New Year Resolution คิดถึงตนเองว่าเลิกเหล้าลดหุ่นเป็นสิ่งที่ดี แต่พ่ออยากมานำเสนอ New Year's Resolution แบบคริสตชน แบบคริสตชนตามที่พระสันตะปาปาฟรังซิสเรียกร้องก็คือคำภาษาอังกฤษเรียกว่า Common Good พยายามทำสิ่งที่ดีๆไม่ใช่เพื่อตนเองเท่านั้นเพื่อสังคมเพราะเราเป็นลูกของพระเป็นเจ้าเราเป็นพี่เป็นน้องกันเราต้องตั้งปณิธานวันปีใหม่ฉันจะพยายามทำสิ่งที่ดีๆไม่ใช่แค่เพื่อตนเองเท่านั้นแต่เพื่อส่วนรวมที่เรียกว่า common good พออยากเล่าตัวอย่างของ ผู้พิพากษาท่านหนึ่ง แล้วต่อมาก็เป็นนายกเทศมนตรีของนครนิวยอร์ก ท่านชื่อว่าเฟโรเรลโล เฟโรเรลโลลากราเดียนามสกุลของท่าน ลากราเดียเนี่ยสมัยเป็นผู้พิพากษา ท่านเป็นผู้พิพากษาที่มีชื่อเสียงมากๆท่านตัดสินคดีใหญ่ๆมากมายแต่คนจำไม่ค่อยได้ แต่มีอยู่คดีหนึ่งเป็นคดีเล็กๆท่านตัดสินคดีเล็กๆน้อยครั้งมากจะมีโอกาสตกถึงมือท่านนะ แล้วเมื่อท่านตัดสินคดีเล็กๆอยู่หนึ่งคดี แล้วคดีนี้เองทำให้คนนิวยอร์กจำท่านได้ และต่อมาคนนิวยอร์กเลือกท่านเป็นนายกเทศมนตรี และหลังจากนั้นนครนิวยอร์กมีสนามบินอีกแห่งหนึ่งชื่อว่าลากราเดียเพื่ออุทิศชื่อสนามบินให้กับอดีตผู้พิพากษาและอดีตนายกเทศมนตรีอันเนื่องมาจากการตัดสินคดีเล็กๆที่พ่อจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ คดีมีอยู่ว่ามีหญิงวัยชราแล้วกันนะ ไปขโมยขนมปังอยู่สองก้อนในห้างสรรพสินค้าหรือในพวกโลตัสเซเว่นอะไรของเราประมาณนี้แล้วกันนะ และหญิงชราคนนี้ก็ถูกจับได้ ถูกส่งมาที่พิพากษาและวันนั้นลากราเดียนั่งเป็นผู้พิพากษาตัดสินคดีความผิด ลากราเดียก็บอกว่าความผิดของเธอ จะต้องถูกปรับด้วยเป็นเงินสิบเหรียญ หรือไม่ไม่มีเงินปรับก็ต้องถูกขังคุกแทนสิบวันเพราะเป็นความผิดที่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนัก ลากราเดียถามหญิงคนนั้นว่าเธอจะจ่ายค่าปรับด้วยเงินสิบเหรียญหรือถูกขังคุกเป็นเวลาสิบวัน หญิงคนนั้นก็ตอบกับผู้พิพากษาว่าท่านผู้พิพากษาที่เคารพ ถ้าเกิดดิฉันมีเงินสิบเหรียญนะ ฉันคงไม่ไปขโมยขนมปังหรอก ฉันคงจะเอาเงินของฉันนะซื้อขนมปังไปแล้ว เหตุนี้เองฉันเลือกถูกปรับด้วยการจับขังคุกสิบวัน แต่ฉันขออย่างหนึ่งได้ไหม เพราะตอนนี้ที่ฉันขโมยขนมปังมาเนี่ย เพราะว่า ลูกเขยของฉันได้ทิ้งลูกสาวของฉันไปแล้วและไม่สนใจดูแลครอบครัว ส่วนณตอนนี้ลูกสาวของฉันกำลังป่วยอยู่ เธอมีลูกสองคนไอ้สองคนเนี่ยเป็นหลานของฉัน ที่ฉันต้องไปขโมยขนมปังเพราะว่าไอ้หลานของฉันเนี่ยมันหิวและไม่มีเงินดูแลไอ้ลูกก็ป่วยส่วนฉันก็ไม่มีอาชีพอะไรแล้วหญิงชราส่วนสามีของ ลูกสาวฉันก็ทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว ฉันจึงต้องมาขโมยงั้นเมื่อฉันตัดสินถูกตัดสินจำคุกสิบวันเนี่ยขออย่างเดียวผู้พิพากษาช่วยดูแลหลานของฉันด้วยเพราะว่ามันมันหิวอยู่เพราะลูกของฉันก็นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ผู้พิพากษาได้ยินอย่างนั้นก็ไม่รู้ทำยังไงดี ก็เลยควักเข้าไปในกระเป๋าสตางค์ของตนเอง แล้วหยิบขึ้นมาสิบเหรียญ แล้วบอกว่าฉันออกค่าปรับสิบเหรียญให้เธอ เพื่อเธอจะได้สามารถกลับบ้านไปดูหลานที่เล็กๆและไม่มีใครดูแลอีกสองคน หลังจากนั้นก็บอกกับคนที่มาอยู่ในห้องห้องตัดสินแล้วกันนะในศาลว่า ส่วนพวกท่าน ตำรวจก็ดี เจ้าของไอ้หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับร้านค้าที่ฟ้องคดีก็ดีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายรวมทั้งคนรู้จักที่มาฟังคดีในวันนี้ พวกท่านทุกคนถูกปรับคนละห้าสิบเซน ทุกคนถามว่าผมทำอะไรถึงถูกปรับคนละห้าสิบเซน เพราะพวกเธอปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองของเราได้อย่างไร ที่มีเด็กสองคนไม่มีอะไรกินไม่มีใครดูแลแล้วปล่อยให้หญิงชราต้องทำผิดโดยการไปขโมยขนมปังเพื่อเลี้ยงหลานของเขา พวกเธอปล่อยให้เรื่องเหล่านี้ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเกิดขึ้น นั้นแม้นพวกเธอจะไม่มีความผิดทางด้านอะไรแต่ฉันขอปรับพวกเธอในวันนี้คนละห้าสิบเซนเพราะความบกพร่องที่เกิดขึ้นในเมืองของเรา รวมเงินค่าปรับในวันนั้นได้สี่สิบเจ็ดเหรียญ นี่เป็นคดีเล็กๆคดีเดียว ที่ลากราเดียตัดสินแล้ววันรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ทั่วนิวยอร์กลงข่าวคนที่มาร่วมฟังคดีถูกปรับเป็นเงินรวมแล้วสี่สิบเจ็ดเหรียญ คดีใหญ่ๆที่ลากราเซียตัดสินไม่เคยมีการลงข่าว แต่ไอ้แค่สี่สิบเจ็ดเหรียญกับคดีขนมปังสองก้อนเป็นข่าวสะเทือนไปทั่วนิวยอร์กเพราะคนรู้สึกว่าเออ พวกเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำให้ผู้หญิงชราคนหนึ่งต้องดูแลลูกสาวที่ป่วยและต้องดูแลหลานอีกสองคนที่ไม่มีจะกินนี่เป็นความผิดทางด้านศีลธรรมที่คนร่วมกันส่วนรวมไม่มีใครเห็นและยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเลยเหรอ และนี่จึงสิ่งที่เป็นปณิธานวันปีใหม่ที่พ่ออยากจะบอกกับเราคำว่า common good ดูแลชุมชนของพวกเราดูแลบุคคลรอบข้างของพวกเรามีใครตกทุกข์ได้ยากอะไรบ้างหรือไม่ เราต้องเป็นปณิธานปีใหม่เรื่องนี้นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองวันนี้เราสมโภชแม่พระพระชนนีของพระเป็นเจ้า แล้วเราก็เห็น จะมีพระกุมารแน่ๆถ้าเราก็ทราบดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพระกุมารเป็นบุตรของแม่พระด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเป็นจิตเจ้า และแต่ประการที่สองซึ่งเราก็ทราบดีนั่นคือที่ถ้ำเลี้ยงสัตว์แม่พระเป็นมารดาของพระกุมาร แต่ที่เชิงกางเขน พระเยซูเจ้าบอกกับแม่พระว่าคนทั่วไปทั้งหมด ก็คือลูกของพระนางด้วยเช่นเดียวกันพวกเราทุกคนจึงเป็นลูกของพระนางเฉกเช่นเดียวกับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นลูกของพระนาง และความความรู้สึกของความเป็นแม่จะต้องปกป้องดูแลลูกเหมือนแม่แม่พระเต็มกำลังความสามารถในการปกป้องดูแลลูกของพระนางและเราก็เป็นลูกของพระนางคนหนึ่ง แน่นอนว่าพระองค์ก็ต้องปกป้องและดูแลเราอย่างแน่นอน นั้นพ่ออยากจบบทเทศของพ่อด้วยการบอกกับพี่น้องว่าหญิงคนนั้นที่นิวยอร์ก เขายากจนเขาปกป้องลูกของเขาเขาปกป้องหลานของเราสุดกำลังความสามารถแล้วเอาตัวเองเข้าแลกไม่ว่าตัวเองจะเผชิญกับความยากลำบากอย่างไรเขาจะปกป้องลูกของเขาแม่พระก็เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเผชิญกับสิ่งใดๆเราซึ่งเป็นลูกของพระนางแม่พระจะปกป้องเราสุดกำลังความสามารถทุกอย่างที่แม่พระมีอะไรก็ตามที่สามารถปกป้องเราได้แม่พระจะปกป้องเรา แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราพร้อมจะให้แม่พระปกป้องหรือเปล่า เหมือนกับคำอวยพรตอนต้นมิสาที่พ่อบอกในวันนี้พระเป็นเจ้าอวยพรพิทักษ์คุ้มครองนู่นนี่นั่น คำอวยพรของพระเป็นเจ้าตกถึงทุกคน แต่ผลของคำอวยพรจะถึงเราหรือเปล่าขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราเหมาะสมจะรับพระพรหรือเปล่าเหมือนที่พระเยซูเจ้าส่งศิษย์ออกไปเทศนาสั่งสอน แล้วบอกว่าท่านไปบ้านใดจงเข้าไปบ้านนั้นอวยพรสมาชิกในบ้านนั้น แต่ถ้าเกิดสมาชิกในบ้านนั้นไม่สมได้รับพระพร พรของท่านจะกลับมาสู่ตัวท่านงั้นพรปีใหม่ที่เรามาวอนขอขอแม่พระคุ้มครองขอพระเป็นเจ้าคุ้มครองถ้าตัวเราเหมาะสมจะได้รับพระพร พระพรจะอยู่กับเราตลอดทั้งปีแต่ถ้าเกิดตัวเราทำตัวไม่เหมาะสมพระพรที่พึงจะได้เราจะไม่ได้อย่างแน่นอน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน